นะคะเดี๋ยวท่าน ก็จะมาพบปะแล้วก็กล่าวเปิดงานเพื่อเป็น เกียรติกับทีมงานเพชรลำเพลินปีที่ 5 ค่ะขอเสียงตบมือต้อนรับท่านผู้ว่าค่ะ
เสียงนี้คือเสียงจากผู้ใหญ่บ้าน คนเลือกให้มาทำงานรับราชการด้วยความเต็มใจ ดูแลพี่น้องนั่นคือหน้าที่ผู้ใหญ่ แม่นยากสำใดก็ไป ว่าแต่เอิ้นใส่ได้ทุกเวลา ป่านนี้ยังบ่ว่าดีนอคน บางครั้งก็ต้องอดทนฟังเสียงบ่นชาวบ้านเขา ว่า บ่ถึกใจเนี่ยก็พากันเอาไปเว้านินทา ส่วนความดีเฮานั้นหนาเหตุน้ำจนว่าเพิ่นฮอดบ่มอง เงินเดือนแต่ละเดือนก็พอสำนั้นออกงานสังคมทุกวันรู้สึกว่ามันบ่พอใส่ซอง คิดไปคิดมาบางเทื่อผู้ขารู้ตนเจ้าของที่ดินไร่นาจำนองตั้งแต่หาเสียงบ่ทันใด ใจ ขอทำหน้าที่ ได้ใส่สุดสีกากีสมเกียรติศักดิ์ศรีเขาเอิ้นพ่อผู้ใหญ่ พี่น้องทุกคน ขอจงได้โปรดเห็นใจ ทุกหมู่บ้านอยู่ในเมืองไทยต้องมีผู้ใหญ่ไว้เป็นผู้นำ ขอบคุณครับ สวัสดีพี่น้องผู้อยู่ทางบ้านน้ำกะแล้วกัน สวัสดีครับพี่น้อง
เดี๋ยว ขออนุญาตกล่าวรายงานเปิดงานก่อน พี่นี่ต้องยืนอยู่พี่นี่
เพราะมีอัศจรรย์เตีย
มีหลักจากอาจารย์ เรียน ท่านประธานที่เคารพ และเรียนท่านหัวหน้าวงเพชรลำเพลิน คุณพ่อมานพ คุณแม่พร ภิรดี หัวหน้าวงเพชรลำเพลิน นี่ฉันขอกล่าวต้อนรับท่านประธานท่านผู้